กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับ ช่วงแรงๆนะครับแดดลมลมตกนะครับตอนนี้ ตะวันลับขอบฟ้ากันแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ แอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางนะครับ มาสรุปอีกสำนักหนึ่งให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับนั่นก็คือ นะครับตัวเลขแนวทางครับ ของคนมักเลขนะครับ คนมักเลขนะครับ ที่จะมานำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับช่วงแรงๆนะครับของวันที่ 30 นะครับถือว่า มาคลิปเดียวจบกันเลยนะครับสำหรับคนมักเลข ตัวเลขแนวทางจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับให้กำลังแรงใจ กับทางแอดวิไลและก็เจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับ คนมักเลขพร้อมนะครับตอนนี้ บรรยากาศหัวค่ำนะครับถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆบริเวณหน้าบ้าน นะครับมาให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อันนี้เป็นทางทิศตะวันตกนะครับคุณพ่อคุณแม่ ตะวันลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับเอาภาพบรรยากาศช่วงแรงๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันเอาครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้กันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ จะได้เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ ครับช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นคงเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับช่วงแรงๆ เดี๋ยวแอดวิไลนะครับจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ของคนมักเลขนะครับมาคลิปเดียวจบถือว่าสรุปเลยนะครับเอาเตรียมสมุดปากกาไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับถือว่า สรุปเลยคนมักเลขครับ1 กุมภาพันธ์ 2568ก่อนอื่นก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับที่คอยให้กำลังแรงใจแอดวิไล ครับด้วยดีเสมอมานะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ครับคนมักเลขนะครับเข้ามาเบิ่งกันเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ แนวทางนะครับ ของคนมักเลขวิ่ง วิ่ง 2 กับ 3 ครับ วิ่ง 2 กับ 3 ครับแนวทางสูตรมัดรวม นะครับคุณพ่อคุณแม่สูตรมัดรวม บนล่างนะครับ กับบนบวกล่าง ครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ชุดจับคู่ ของคนมักเลขนะครับ มาเบิ่งกัน จับคู่ครับ คู่แรกครับ จับมาเป็นชุดเต็มนะครับ 81 82 ครับ 83 41 42 43 36 56 87นี่คือนะครับตัวเลขแนวทางนะครับของ คนมักเลขนะครับรวมทั้งเบิดมีเก้าชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทาง คนมักเลขนะครับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2568นะครับ ครับทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับของตัวเลขแนวทางนะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ฟังให้ดีวิ่ง2กับ3แนวทางสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ จับคู่มาครับ81 82 83 41 42 43 36 56 87นี่คือเป็นชุดเต็ม สำหรับผู้ใดว่าหลายชุด กะมาเบิ่งเอาตัวเน้นย้ำนะครับ คนมักเลขนะครับวงกลมให้แค่3คู่3คู่แค่นั้นนะครับ3คู่แค่นั้น คู่แรกครับ วงกลมมาที่82นะครับวงกลม82คู่ที่2ครับคือ83คู่สุดท้ายครับคือ43 3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับ82 83 43 3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่คนมักเลขนะครับสรุปให้แล้ว นะครับ ช่วงแรงๆของวันที่30นะครับสรุปวันที่30จดไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่ สำหรับตัวเน้นย้ำแต่ละสำนักนะครับ เพื่อมีตัวเลขแนวทางถูกอกโดนใจ ครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ จดไว้เลย สรุปวันที่ 30 นะครับ ช่วงแรงๆนะครับมค 68 นะครับนี่คือสรุปตัวเลขแนวทางของคนมักเลขนะครับ สรุปให้ 3 คู่เน้นๆนะครับ คือ 82 83 แล้วก็ 43 เอาฝากแชร์ไปนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจนะครับ คนมักเลข นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณที่คนมักเลขนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลครับได้นำเสนอ ฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน จังไดนะครับ ช่วงนี้ถือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ดูแลสุขภาพให้ดี เดี๋ยวไม่สบายนะครับ ตอนนี้กระทั่งแม่บ้านแอดวิไลกับบ่สบายนะครับ กินยาไอ้ทิฟฟี่เบิดหลายเม็ดแล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆแอดวิไลนะครับ ทั้งแม่บ้านนะครับ บ่สบายอากาศเปลี่ยนแปลง คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลนำเสนออยู่นี่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจกันง่ายๆเฮามักเฮาชอบเฮาก็จังตามนะครับ มักชอบเฮาก็จังตามบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่าน นักคำนวณนะครับทุกๆสำนักนะครับล้วนแล้วแต่อยากให้ FC ครับคุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักกะมีเขาพิรุธเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ จังใดกะ ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งช่วงแรกนี้นะครับกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีสุขุสุขคนอายุดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ